ภารกิจในครั้งนี้เยือนประเทศโปรตุเกสไปดูเยอรมันโมเดลด้วยนะคะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์ประสานความร่วมมือในเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดนะคะสาเหตุที่ตัวของพันตำรวจเอกทวีค่ะเลือกไปสองประเทศเพราะว่ามีโมเดลในการเน้นเรื่องของการบำบัดค่ะจะได้เอามาปรับใช้กับไทยได้นะคะลดการใช้โทษอาญาในการจัดการปัญหายาเสพติดซึ่งส่งผลลด demand และลดปริมาณนักโทษล้นคุกหันมาใช้การบำบัดที่ให้ชุมชนและครอบครัวมีส่วนร่วมแทนซึ่งประสบความสำเร็จมากกว่าแก้ไขปัญหายาเสพติดได้จริงแล้วก็เห็นผลด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะที่โปรตุเกสก่อนเลยพันตำรวจเอกทวีนะคะเดินทางไปที่กรุงลิสบอนพบปะหารือผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขและประธานสถาบันเพื่อพฤติกรรมเสพติดและการพึ่งพายาเสพติดโมเดลการแก้ปัญหาของโปรตุเกสนะคะคือยึดหลักการผู้เสพเป็นผู้ป่วยแยกผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นสองกลุ่มเป้าหมายค่ะหนึ่งก็คือผู้ติดยาอันนี้ให้กระทรวงสาธารณสุขรับเข้าไปบำบัดสองผู้ค้ายาแยกกันนะคะให้กระทรวงยุติธรรมดำเนินคดีไปเลยจุดแข็งของโปรตุเกสโมเดลอยู่ที่ว่าเขามีระบบวิเคราะห์ข้อมูลรายบุคคลให้การดูแลช่วยเหลือผู้เสพอย่างตรงเป้ากำหนดรูปแบบบำบัดที่เหมาะสมตามพฤติกรรมรัฐบาลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะครอบครัวหรือว่าภาคประชาสังคมมาร่วมการรับผิดชอบแต่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองโปรแกรมบำบัดมี สิบแปด เดือนค่ะโปรตุเกสโมเดลของเขาแบ่งออกเป็นแบบนี้ หนึ่ง เข้าไปปรับตัวก่อน เจ็ด เดือนนะคะรับผิดชอบตัวเองใช้เวลา ห้า เดือนการใช้ชีวิตและอบรมต่างๆใช้อีก สาม เดือนและอันสุดท้ายมาเป็นการกลับเข้าสู่สังคมให้เวลาไปเลย สาม เดือนมีการฝึกวินัยและพัฒนาพฤตินิสัยควบคู่กันไปด้วยพร้อมกับให้ทีมสหวิชาชีพนะคะติดตามพฤติกรรมผู้รับการบำบัดเป็นรายบุคคลแบบใกล้ชิดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เดินทางต่อพันตำรวจเอกทวีไปต่อที่กรุงเบอร์ลินของเยอรมนีเข้าพบปะหารือกับผู้จัดการศูนย์ให้คำปรึกษาและบำบัดรักษายาเสพติดวิสตาเบอร์ลินจุดเด่นของเยอรมันโมเดลเขาจะมุ่งเน้นไปที่การบำบัดผู้เสพให้ครอบครัวมีส่วนร่วมค่ะจะมีสามปัจจัยสู่ความสำเร็จท่องไว้ให้ดีคือรับฟังผู้เสพให้มากที่สุดควบคุมการใช้ยาเสพติดไม่ให้เป็นอันตรายแล้วก็ลดการเสพซ้ำปัญหาท้าทายของเยอรมนีเขาอยู่ตรงนี้ค่ะคือการใช้กัญชากับเฮโรอีนที่มันเพิ่มสูงขึ้นเขากำลังเจอภาวะนี้อยู่ข้อมูลจากหน่วยงานรัฐของเยอรมันบอกไว้เลยนะคะบอกว่ามุมมองของเยอรมันเขามองว่าการเสพติดมันเป็นโรค มันเหมือนเป็นโรคชนิดหนึ่งมองรวมกันทั้งเสพยาเสพติดติดสุราเรื้อรังเสพติดการพนันแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ราวๆสี่ล้านคนมันเป็นปัญหาใหญ่ของเขาด้วยก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันค่ะ